เอาเลยครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วกับ GTA Online วันนี้ผมก็จะพาทุกคนมาบุกป่าฝ่าดงระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันนะครับผมแต่มันก็คงไม่ถึงขนาดนั้นถ้าแบบนั้นมันก็โหดร้ายทารุณเกินไปแล้วไอ้บ้าด่านนี้ก็เป็นด่านที่มีความคล้ายคลึงกับด่านที่เราเคยเล่นไปก่อนหน้านี้เลยก็คือว่าทีมเราจะต้องขับรถลงไปข้างล่างส่วนด้านล่างก็มีหัวปีรอเราอยู่ <laughs> หัวปีอีกแล้วเหรอบันเทิงแน่มึงเอ้ยลูกทีมของเราก็เลือกใช้เป็น GTB หรือว่ารถอิตาลีนั่นเองแต่ผมไม่ใช้ไงพอดีว่าก่อนหน้านี้มีคนโทรมาแจ้งบอกว่าข้างล่างขยะมันเยอะไปเก็บขยะให้หน่อยในเมื่อมีคนโทรเข้ามาแจ้งตุ้ยไม่ใช่ต้องพูดว่ามีคนโทรแจ้งเข้ามาอย่างนี้สิถึงจะถูกไอ้บ้าเดี๋ยวนะเข้าเรื่องของเราดีกว่าอยู่ไหนวะนี่ไงจัดไปครับผมหันหลังให้ศัตรูทำไมแต่นี่มันหันหลังให้ตูมันก็ตายสิวะ <laughs> มาลุยกันตอนในรอบที่สองจุดปุย แม่เจ้าแจมหัวปีเอาล่ะจังหวะนี้ขอเอาหัวปีกลับบ้านไปทำอาหารกินก่อนได้ไหมไม่ใช่ละตอนนี้เราอยู่ในการแข่งขันเอาชีวิตไม่ใช่แข่งขันทำอาหารนะเว้ย นี่เลยครับก็เป็นสิ่งที่ผมได้บอกไว้ต้นคลิปว่าในวันนี้เราจะมาระเบิดภูเขาเผากระท่อมกันแต่ในด่านนี้มันไม่มีกระเพราให้เราเผาเอ้ยกระท่อมสิไม่ใช่กระเพราไอ้บ้าโยงเข้าเรื่องของกินตลอดเลยก็อย่าถือสาผมเลยพอดีว่าตอนอัดคลิปอยู่ตอนนี้ผมหิวข้าวไงก็เลยพูดแต่ของกินมาว่ะจังหวะนี้ยิงไปก่อนเลยโดนไม่โดนไม่รู้อู้ จะไปเหลือเลยครับผมแจมแจแดมแจมว้าวน้ำบัดนาว จะไปไหนเล่า เอางงนะสิมึงจะไปทางไหนดีวะไปทางนู้นทางนั้นก็มีแต่หัวปี อ้าวตกไปดิเพื่อนฝูงนี่แหละเป็นโอกาสดีของเราจังหวะนี้แหละขอส่องแป๊บนั่นไงสายเหลืองเห็นแล้วอย่างนี้มันต้องมีการยิงดักไว้ก่อนโดนไม่โดนไม่รู้แต่ภาวนาให้โดนก็แล้วกัน มาเลยขับเข้าไปในท่อซะ อุตะอู้หลั่นลา ฉันจะลอยบินไปในนภา แบม ในรอบนี้ผมก็จะขอมาตอบคำถามที่กำลังเป็นประเด็นร้อนสำหรับทุกคนอยู่ณตอนนี้นะครับผมที่ถามเข้ามาว่าทำไมคลิปที่แล้วพี่พูดมากจังวะผมก็ได้สรุปแบบคร่าวๆสั้นๆไว้ให้แล้วเรื่องมันก็มีอยู่ว่าไฟล์เสียนั่นเองแค่นี้แหละเดี๋ยวนะเฮ้ยตัดบทกันแบบนี้เลยเหรอไอ้บ้าจิตใจทำด้วยอะไร <laughs> ตามจริงในวันนี้ผมจะมาอธิบายแบบเป็นภาพเลยแต่ก็ขอกอตามนั้นครับผมตอนแรกว่าจะชวนเพื่อนเอ้ยชนแต่เพื่อนของเรานี่มันลงไปก่อนแล้วนั่นไงเราไม่ต้องเสียน้ำมันชนเลยมันคว่ำเองแล้วจังหวะนี้เดี๋ยวผมขอตัวมาช่วยเพื่อนหน่อยกันแล้วกัน <laughs> โอ้โหคว่ำต่อหรือเปล่าไม่น่าจะคว่ำแล้วนะอุตส่าห์มาช่วยถึงที่แล้วช่วยเพื่อนของเราไปแล้วเรียบร้อยต่อไปเราก็ต้องไปช่วยอีกทีมช่วยทำไมช่วยอะไรช่วยให้ไปสวรรค์แบบสบายๆ สุดยอด จัดไปในรอบที่4ในรอบนี้ก็รู้กันว่าเราจะต้องทำอะไรนั่นก็คือเก็บหัวปีนั่นเองถ้าไม่เก็บหัวปีจะให้ไปเก็บหัวกะหล่ำปีหรือยังไงวันนี้นี่สุขภาพร่างกายแข็งแรงแน่นอนมีแต่ผักผลไม้ <laughs> แต่จะว่าไปเพื่อนเราอยู่ไหนวะนั่นเองเหรอตกใจหรือเปล่า ไม่ตกใจด้วย <laughs> แล้วตอนนี้ก็เหมือนว่าศัตรูของเราก็เริ่มเคลื่อนพลแล้วนะครับผมในเมื่อเคลื่อนพลแล้วผมก็ขอระดมยิงไปก่อนกันแล้วกันเผื่อจะฟุกโดนแต่สำหรับผมอยากจะบอกเลยว่าไม่มีคำว่าฟุกครับผมมีแต่คำว่าพลาดพังพลาดอะรู้จักปะมาวันหนึ่งคันจังหวะนี้แล้วก็ไปแล้วหนึ่งคันจังหวะนั้นไอ้บ้าแล้วเพื่อนเราทำไมมันยืนนิ่งเลยวะสงสัยว่าจะใจแข็งใจแข็งหรือว่าตัวแข็งกันแน่ก็ไม่รู้ยังไม่จบครับผมยังมีอีกหนึ่งคัน สงสัยจะจบแล้วล่ะไปอีกแล้วนะครับหนึ่งคันนี่แหละโอกาสดีของเราเรามาดักตรงนี้ดีกว่ามาดูซิว่าจะโดนไหมขอสักคันหนึ่งขอคันนี้ไปเลย อุตะเชดโด บอกแล้วไงสำหรับผมไม่มีคำว่าฟุกครับผม ไงเพื่อนไม่เคืองกันใช่ไหมเมื่อกี้นี้ผมเก็บได้ก่อนอย่าเคืองกันเลยนะเอาละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นไงเก็บใครไม่ได้มาเก็บเพื่อนตัวเองซะงั้นไอ้บ้าจะบ้าเหรอแล้วคู่ต่อสู้ของเรานี่ยังไม่มาอีกเหรอ เหมือนว่าพี่แกจะขึ้นไปตั้งหลักก่อนนะครับผมก็ต้องรอกันต่อไปจ้าเอ๋ดำๆมาแล้วเฮ้ยเพื่อนจัดการ โดนจัดการเองซะงั้นไอ้บ้าโชคดีเถอะเอาไว้ไปเจอกันชาติหน้าเอ้ยไม่ใช่รอบหน้าเอาล่ะในรอบนี้จะโดนหรือเปล่ามาเลยขับมาพี่ ไรวะไม่โดนด้วย ผมอยากจะรู้จังเลยว่าใครมันมาทำหัวปีตกไว้แถวนี้ไอ้บ้ากระมังสังกะสีขึ้นสนิมดีนะหัวปีไม่ระเบิดใส่หัวเราเพราะไม่อย่างนั้นจากหัวปีจะกลายเป็นหัวแบะแต่ตอนนี้ผมยังไม่อยากหัวแบะเพราะฉะนั้นผมจะขอไม่ยุ่งกับมันก็แล้วกันแล้ววันนี้ก็ช่างเป็นวันที่มีท้องฟ้าแจ่มใสเหลือเกินกูประชดนะอุตะมาแล้วนั่นไงแจกหัวปีไปก่อนเลยไม่โดนด้วยแล้วจะไปไหนอีกแล้วผมจะแจกหัวปีเนี่ยผมเป็นคนใจดีจะแจกหัวปีให้กลับไปทำอาหารที่บ้านแต่แล้วคงไม่ได้กลับบ้านหรอกคงจะได้ไปสวรรค์แทนเอาเป็นว่าเอาหัวปีไปทำบนสวรรค์กันแล้วกันนะ แล้วทำไมมันดวงดีจังวะยิงไป 4-5 หัวปียังไม่โดนมันเลยเอาละมาฝั่งนี้ครับผมยิงดักไว้ก่อนขึ้นมาสิแน่จริงขึ้นมาเอาเบรกด้วยเบรกทำไม ไหลเหรอไหลเหรอ <laughs> ตายตายแน่ๆไหลออกมาสิ ไหลออกมานี่แหละมึงเอ้ยจังหวะนี้ลาก่อย มันออกหนีเฉยเลยทำไมทำอย่างนี้แล้ว มาบันเทิงกันต่อกับด่านรันเนอร์ปะทะกับเซนโตโน สงสัยว่าต้องไปขอลายเซ็นหน่อยแล้วทำไมวะเพราะว่าโตโน รู้เรื่อง สีส้มนี่มันบาดใจเหลือเกิน เอาเดี๋ยวเพื่อนเริ่มมานี่ก็ทุบรถเลยสงสัยเครื่องโตโน่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมไปปาทาโร่กันเลยมาดูซิว่าในด่านนี้ทีมไหนจะกลายเป็นปาทาโร่ก่อนกันแต่อยากจะบอกเลยว่าวันนี้ทีมผมพกความมั่นใจมาเต็มครับผมเพราะว่าทีมผมมี2แต่ทีมนั้นมี1ก็โดดเดี่ยวเดียวดายกันไปโชคดีนะครับคุณพี่ลงมาดิแน่จริงลงมาสิวะทำไมไม่ลงเล่ายิง flare gun เล่นทำไม ผมรออยู่นะเว้ยเฮ้ย ยังไม่ลงสงสัยว่าพี่แกจะยิงให้ flare gun หมดเลยหรือเปล่า เอาอย่างนี้ก็แล้วกันในเมื่อพี่แกไม่อยากลงผมก็ไม่อยากจะรอในเมื่อไม่อยากจะรอผมก็ไม่อยากจะไปเอ้ยผมก็จะไปผมจะไปหาจุดหมายของผมเตรียมตัวเตรียมใจได้เลยมึงเอ้ยบันเทิงแน่ๆบอกเลยเราก็จะขับไปหาจุดหมายของพี่แกกันเลยมาดูซิว่าจะสามารถไปหาจุดหมายได้ไหม เอาละเฮ้ยไปเลยครับผมได้หรือเปล่าเดี๋ยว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 เหมือนว่าจะขึ้นไปไม่ได้ไอ้บ้าสงสัยเราต้องตั้งหลักนี่ไงเจอทางแล้วครับผม ได้แน่ๆรอบนี้ขึ้นมาเลยอัด speed ครับผมจังหวะนี้ต้องอัด speed ลอดช่องไปเลยพ่อแม่พี่น้องอู้หลั่นล่า โห landing ได้สวย landing มาอยู่บนปีกเครื่องบินดีนะเครื่องบินไม่ระเบิดใส่เราเพราะไม่อย่างนั้นระเบิดตายแน่ๆเอาว่ะบันเทิงแน่มึงเอ้ยเตรียมตัวรับมือหรือยังอยู่ไหนวะผมจะขึ้นไฮด้าไปหาแล้วนะ ไปกันเลยทุกท่านเหินเวหาไปเลยแล้วเหมือนว่าเพื่อนของเราจะมาด้วยแต่ไม่สามารถขึ้นมาได้ไม่ต้องห่วงงานนี้เดี๋ยวผมจัดการให้รับรองว่าไส้แตกแน่ๆครับผมเจออาวุธของไฮด้าเข้าไปอยู่ไหนเหรอ มาสิมาให้ผมจัดการซะดีๆมาแล้วเว้ยใกล้เข้ามาแล้วจุดแดงๆจุดแดงๆอยู่ไหนวะเจอกันหน่อยสิเจอกันหน่อยนี่ จะบ้าเหรอนี่ผมเสียเวลาไปเอาไฮด้าทำไมวะเนี่ยยังไงพี่แกก็พีชีพตัวเองอยู่แล้วเสียเวลาทำมาหากินนะเว้ยเนี่ยรอบนี้ยังไงก็ว่ากันไปจัดปุยครับผมมาดูซิว่าในรอบนี้ผมจะถูกอัดเป็นปลากระป๋องหรือเปล่าไม่สิไม่เอาปลากระป๋องผมจะเอาปลาทาโร่อย่างเดียวเพราะว่าส่วนตัวแล้วชอบกินปลาทาโร่ไงไปเลยเพื่อนให้นายนำไปก่อนเลยนำไปตายไม่ใช่นะเอาละเอาเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> เฮ้ยเดี๋ยว ไอ้บ้า นึกว่าล่วงลงไปแล้วแต่ยังไม่ล่วงนะเกือบเสียสหายไปหนึ่งรายแล้วไหมล่ะแล้วดูเหมือนว่าพี่แกจะลงมาแล้วด้วยแต่ไม่มาหาเราเหมือนว่าจะไปเอาอาวุธเหรอไม่มีทางหรอกพี่ต้องคนถูกเลือกเท่านั้นถึงจะสามารถขึ้นไปได้แต่ตอนแรกเราถูกเลือกไงก็เลยขึ้นไปได้พูดเป็นหนังเลยไอ้บ้าตรงนี้ตู้คอนเทนเนอร์ครับผมกระโดดไป แต่เหมือนว่าพี่แกจะหยุดแล้วนะครับผมไม่รู้หยุดทำไมสงสัยว่าน้ำมันหมดหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะ GTA มีน้ำมันหมดด้วยเหรอเอาล่ะยางไปไม่ได้เพราะฉะนั้นต้องมาขอบขอบใจเย็นเข้าไว้ผ่านมาได้แล้วจ้า ไปต่อครับผมข้างหน้าตรงนี้เตรียมตัวตัวหายพามขึ้นมาใหม่ยังได้อยู่จ้า เดี๋ยวนะไฟฟ้าเหรอ ไม่เอานะอย่าช็อตนะโอเคได้อยู่ยังรอดครับผมเฮ้ยเดี๋ยวเมาส์นี่มันหันตลอดเลยไม่เอาสิ โชคดีเถอะไอ้น้องบ๊ายบายบอกแล้วต้องคนถูกเลือกเท่านั้นถึงจะสามารถขึ้นไปได้ฝีมือไม่ถึงไงเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห มุมกล้องมันเปลี่ยนอีกแล้ว เวลาผ่านของพวกนี้นี่มุมกล้องมันเปลี่ยนตลอดเลยคุณผู้ชม นี่ด่านนี้มันวางยาเราไว้นี่หว่าไม่มีทางหรอกผมไม่มีพลาดแน่นอน ผมว่าตรงนี้มุมกล้องเปลี่ยนแน่นอนเปลี่ยนไหมไม่เปลี่ยนด้วยโอเค ยาวไปครับผมตรงนี้ขอบขอบวิ่งฉลุย ฮั่นแน่ตรงนี้หลุมดำใช่ไหมจะดูดผมลงไปใช่หรือเปล่าไม่มีทางหรอก นี่มึงมาแบบนี้เลยเหรอเพื่อนไอ้บ้า ได้ด้วยเหรือวะไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ยเอาเลยครับผมเรามาถึงจุดหมายแล้วรอดไม่รอดก็ดูเอาครับผมลุยเลยเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนทำไมนายหันกระบอกมาแบบนั้นล่ะจะทำไม นี่ก็น่าจะเป็นที่มาของคำว่าเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดไอ้บ้าแต่กูไม่รักมึงไงมึงมาหักเหลี่ยมกูได้ยังไงไม่เอาสิอย่าเล่นแบบนี้อีกนะจัดไปสีเทาคันนี้ไปเลยครับผมอยู่ไหนเหรอนั่นไงเริ่มแรกมาพี่แกไม่ลงมาแน่นอนเพราะฉะนั้นผมมีไอเดียครับผมไอเดียมันผุดขึ้นมาบนหัวแล้วนี่แหละตั้งลำแล้วก็เหยียบให้มิดไปเลยครับผม เฮ้ยถึงหรือเปล่า โอ้ยเกือบถึงครับผม อ้าวเพื่อนไปเอารถถังมาตอนไหนเหรอ อีกแล้ว ฝากลูกเมียข้าด้วย นั่นไงเรียบร้อยพี่แกพีชีพตัวเองอีกแล้ว เอาเลยครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอหยุดเอาไว้เท่านี้กันก่อนเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ